สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับมีเครื่องลูกค้านะครับ เป็นอันนี้เป็น RT นะครับ RT 155นะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าทำเครื่องจากทางเราไปนะครับ ก็อยู่ประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เขาบอกกินน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้เป็นรถรับจ้างนะครับรับจ้างมีงานตลอดนะครับ ปีละหนนะ ก็เดี๋ยวพี่เขาจะมา เปลี่ยนปลอกลูกแหวนนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมรถตัวนี้มีแคมนะครับ มีแคมแล้วนะครับ มันมีวาล์วโตมีวาล์วอะไรยังวะเนี่ย มีวาล์วโตหมดแล้วใช่ไหม แต่เขาจะเปลี่ยน step cam ใหม่ เพราะว่าตอนนี้ผม มี step ใหม่มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ step นี้ก็พอได้นะครับ พอได้ พอตะย่ำสูบน้ำได้อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยว จะเปลี่ยน step cam นะครับ เป็น step cam เบอร์2นะครับ ตัวนี้เบอร์ใหม่นะ เบอร์2นะครับ ก็ตอนนี้ผม ตอนแรกมันมีเบอร์1อยู่นะครับ เป็นคูโบต้านะครับ ก็ตอนนั้นก็กำลังถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผม มาแต่งเบี้ยวเพิ่มนะครับ คือเดินองศาใหม่ เปลี่ยนทรงเบี้ยวใหม่นะครับ แค่ทรงเบี้ยวนะครับ มีผลนะครับ มีผลมากนะครับ ผมจะบอกไปเลยนะครับ เบี้ยวชัน เบี้ยวโค้งนะครับ มีผลหมดเลยนะครับ เกี่ยวกับการวิ่งทุกอย่างเนี่ยหมดทุกอย่างเลยนะครับ เบี้ยวนี่มีผลมากนะครับ แล้วก็ขยับฟันเพิ่มมาอีกนะครับ จาก2ฟันอาจจะเป็น 2.8 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะใส่แผ่นถ่วงข้อด้วยนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ ถ่วงให้มันนิ่ง มีกำลังต้นนะครับ มีท้ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดูจากทรงแล้วนะครับ บ้านพี่เขาน่าจะโหลมนะครับ มันมีจุดสังเกตนะครับ ว่าให้สังเกตตรงไหนนะครับ ดูนะครับ นี่ดูว่ากองนะครับ2.50 เมตรนะครับนี่ พี่ก็บอกว่าเนี่ยขับไปนะครับ น้ำประมาณนี้ก็ยังไม่ดับเลยนะครับ เครื่องนะครับ <laughs> แต่อย่าให้ดับนะดับเลยก็ต้องรถมันดึงขึ้นนะ <laughs> โอ้โหจะต่อสูงไปถึงไหนเนี่ย เนี่ยดูในขนาดสูงขนาดนี้ดูนะครับนี่ขี้ดินนะครับนี่โอ้โห เต็มรูหมดแล้วมั้งเนี่ย แม่มันเล็กเรียวจังวะ
ก็ทำหนีน้ำ
โอ้โหเมตรกว่านะครับ เอาโอเค ก็เดี๋ยวเขาบอกว่าใช้แก๊สอยู่แล้วตัวนี้ใช่ไหม เห็นเขาบอกว่าอะไรนะบอกแม่เครื่องมาดีๆก็เมียเขาบ่นเขาว่างั้น <laughs> เรื่องมาติดง่ายๆขากลับต้องใช้แก๊สว่ากันนะ <laughs> อยากลดแรงก็ต้องธรรมดานะครับ อยากแรงก็ต้องแหลกนะครับ โอเค อันนี้พี่เขาอยู่บางนาคนะครับ อยู่โซนไหนวะเนี่ย อนุรู้จักเขาไหม ถ้าคนที่มาก็อยู่นะต๋องอ่ะ เขารู้จักกัน น่าจะเลยไป
ตอนเขามาไม่อยู่
เลยไปซุ่มนู่นทางวัดนู่นอ่ะ
ทางวัดวังทอง
นั่นละบ้างน่าจะโซนแถวนู้นแหละ นั่นแหละ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาต หรือแป๊บนึงนะครับผม มาเพลงก่อน นะครับ <coughs> ตอนนี้ก็รื้อออกมาเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่อง RT 105นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูลูกปืนหน่อยนะครับ ลูกปืนก็ นี่นะครับ ก็ค้อนอยู่นะครับพอได้เลยนะครับ นี่นะครับดูนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนไปเลยนะครับ ลูกปืนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูแคมที่เขาบอกว่าใช้มาประมาณ2 ปีแล้วนะครับ ดูนะครับนี่ ยังไม่สึกเลยนะครับนี่ เนี่ยนะครับ แคมเมื่อก่อน นะครับ โอเคเดี๋ยวจะเปลี่ยน step ใหม่ไปให้นะครับ เดี๋ยวลองดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะผม นะครับ เดี๋ยวมาดูข้อเหวี่ยงหน่อยนะครับ ดูนะครับเนี่ยหลายครั้งเลย ก็เดี๋ยวจะเจียบ่าบูทให้ใหม่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องน้ำมันเครื่องนะครับ นี่นะครับ คูโบต้าเนี่ยมันชอบเป็นจังนะครับตรงนี้ครับบูทมีเนียมนะครับ ลายเลยนะครับเป็นร่องเลยนะครับนี่ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเจียใหม่ก่อนนะครับ แล้วก็มาเช็คดูตัววาล์วหน่อยนะครับ นี่นะครับวาล์ว เดี๋ยวเปลี่ยนตัววาล์วไปใหม่นะครับเพราะว่าวาล์วเดิมนี่มันอ่อนแล้วนะครับนี่นะครับคงจะร้อนนะครับ วาล์วเสียเดี๋ยวเปลี่ยนไปเลยนะครับเดี๋ยวกันมันขาดด้วยนะครับเพราะว่าวาล์วพวกนี้ รถพวกนี้นี่ถ้า เราใช้มากๆเข้าเนี่ยพวกวาล์วพวกอะไรเนี่ยมันจะ อันตรายนะครับโอ้โหเฮ้ย ขี้ดินนี่เนี่ย โอ้ย
ต้องแกงแล้วขัด
ดูนะครับนี่ โอ้โห
ขัดแล้วก็ล้าง
เรียบร้อย ที่ว่าถึงหลวมนี่นะขี้ดินเข้าเลยนะ อ่ะโอเค กองกระสูงตั้ง3 เมตร อ่ะโอเคนะครับผม
ต้องเกียร์นะเนี่ย
เดี๋ยวให้ช่างต่องเขาเจียนะ แล้วก็ใส่แผ่นถ่วงให้เจียข้อกลางไม่ต้องนะเจียข้อริม เดี๋ยวก็เหลือใส่แผ่นถ่วง ข้อ1 ชุดนะครับ ลูกหลบวาล์วยัง โอเคเดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับผม นะครับตอนนี้กำลังเจียบ่าบูท ปรับศูนย์ใหม่แล้วใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตเจียอีกแป๊บนึงครับผม นะครับตอนนี้ก็ประกอบแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเปลี่ยนวาล์วแล้วเนาะ
เห็นแล้ว
วาล์วตัวนี้ใช้ประกับวาล์วของคูต้า ตัวนี้ใช้ยันมาไง
เออนี่กูน่าไปคูต้าหมดสองฝั่งเลย
อ๋อคูต้านะโอเค ก็เปลี่ยนไปเลยเพราะว่าวาล์วนี่ใช้มาระดับ2 ปีนี่นะครับถึงก็วาล์วแหว่งนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ ก็เสี่ยงที่อาจจะขาดได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวแผ่นชิมเอาสักเอา4 แผ่นเนี่ย วันละก็4 แผ่นเนี่ย
สี่ที่ไรหนี
อ่ะโอเคลองดูนะครับ เดี๋ยวจะลอง4 แผ่นดูนะครับ วาล์วอ๋อยังไม่ตั้ง อ่ะโอเคช่างตั้งวาล์วเลย
ปล่อยตรงนี้
ต้องให้ชิดมากเลย เจ้าของรีบ จะไปย่ำนานะครับ โมเลเสร็จยังไงเสร็จแล้วก็มาใส่เลยเนาะ
ล้างมันสั่นแล้วจำหาอะไรบ้าง
อ่ะนะครับตอนนี้เดี๋ยวล้นคอก่อน เดี๋ยวช่างเกียร์มาผ้าอุดท่อไว้ด้วยนะ
ล้นคอล้นใช่ไหม
เฮ้ยเขามีโมเลมาป่ะ
คอท่อหรือคอ
ฮะ
น่าจะมีมั้งเนี่ยนั่นน่ะ นั่นน่ะ โมเลคูต้าน่ะ
ยังไม่ได้
ไอ้เนี่ย โอ้ยแดงแล้วเว้ย
เอาติดเลย เอาเดี๋ยวมาเอาผ้าอุด เดี๋ยวเบิร์นดังนะน็อต อยู่นี่ไว้ก่อน ไปดิไปดิ โอ้ย มาอะไรยุงนี่จังเลยนะดิ เกแรงดันนี่คือดีป่ะ ไปไปไป อะไรอะไรเอ้ยตกใจอ่ะ ลองผ้าจับไหมจัง ไอ้น้องแก้วผ้าอุดไว้ ไม่ต้องอุดนะเอาไว้กันอ่ะ เอา โอ้พอได้แล้วเว้ย
แสบตา
อ้าวใครสั่งอะไรมา อ้าวพอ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 โอ้โห เสียงดัง
แล้วโดนหลอย
อ่ะนะครับก็ เสียงนี่แม่เราบอกเขาว่าแม่
ไม่
จะวิ่งได้หรือเปล่านั่นเลย
ไม่เสียงานนะ
นะครับ ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าไป test เอานะครับเพราะว่าตอนนี้ผมได้ทดลอง test มาแล้วนะครับ สำหรับแผ่นชิมอยู่ประมาณ4แผ่นนะครับ
วิ่งไม่ได้เลย
ก็เดี๋ยว ต้องบอกลูกค้านะครับเดี๋ยวถ้าเกิดอยากให้รอบมันจัดมันอะไรกว่านี้ก็น่าจะเป็นโม่บางกว่านี้หน่อยนะครับเพราะว่าโม่ตอนนี้มันเป็นโม่ เดิมนะครับ เป็นโม่เดิม ก็ เหล็กวาวๆเดี๋ยวให้ต่อไปเก็บเลย ไว้บนแล้วกันโน้ตโน้ต ยกนี้ขึ้นไปด้วยเนี่ยยกนี้กล่องเนี่ยเกมเนี่ยบาวๆเนี่ย อ่ะโอเคนะครับก็จะเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากก็ได้ cam step ไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ